ครับเทคนิคมอเตอร์นะวันนี้อยู่งานสร้างหม้อน้ำตามแบบนะครับผม ของเดิมเนี่ยครับเป็นอลูมิเนียมฝาข้างพลาสติกนะครับ สังเกตก็คือฝาจะมีการทำ slope ด้วยนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่า มันไปติดอะไรในเครื่องหรือเปล่านะ อันนี้ไม่ไม่แน่ใจว่าเป็นรถอะไรนะครับผมท่อก็จะแปลกๆอย่างนี้ครับ ตัวนี้จะมีการอ่าท่อ งัดขึ้นมา ตัวนี้ก็งัดขึ้นมาเหมือนกันนะครับผม ก็รังผึ้งนะครับ มีอาการตันแล้วครับผมรั่วหัวเสาครับผม ตันนอกตันในนะ ตัวพลาสติกนี่ คือใช้งานแทบไม่ได้แล้วครับ เพราะว่ามีการเริ่มผุแล้วครับพลาสติกก็คือกรอบแล้วครับผม ก็เลยสร้างใหม่เป็นอลูมิเนียมทั้งใบให้นะครับ ฝาบนเราตัด slope ตามเขาเลยนะฮะรูน็อตรูยึดต่างๆนะครับ ใช้งานได้ตามปกติมีการวัดระยะทุกอย่างเพียบพร้อมนะครับผมเป็นงานอลูมิเนียมทั้งใบ เพราะฉะนั้นความทนทานนะครับ ก็จะ ค่อนข้างสูงนะครับผมกว่าพลาสติกแน่นอนนะครับ รังผึ้งแบบตาวีนะครับ ตาวีระบายความร้อนได้ดีเยี่ยมนะครับผม ไหนผมดูผมถ่ายมุมกว้างให้ดูนะนี่ของใหม่ของเก่าดิของใหม่สวยกว่าเยอะเลยนะครับผม โอเคขอบคุณมากครับ